สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาแนะนำสถานที่ในอำเภอกุมภวาปีนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนสวนมอนทองอิน ตั้งอยู่ในอำเภอกุมภวาปีนะครับ จังหวัดอุดรธานี ทีนี้ วันนี้ที่เรามาเนี่ยก็มาในส่วนของ มาเทรนน้องๆในการที่จะ จัดทำวิดีทัศน์นำเสนอหน่วยนำเสนอนะครับผลงานของนักเรียน ทีนี้เรามาดูว่าวันที่เรามาเนี่ย หน่วยเราทำหน่วยเราได้ทำอะไรให้กับโรงเรียนนี้ไปบ้างนะครับ สำหรับสถานที่นะครับก็เป็นเริ่มจากเริ่มจาก ท่อทางระบายน้ำนะครับ ก็คือทำให้น้องๆได้มีไม่มีน้ำขังนะครับ ปกติทางด้านนี้ จะมีน้ำขังเมื่อเวลาฝนตกมาแรงๆ ทางหน่วยก็ได้ทำการ ทำรางระบายน้ำนะครับ มาดูครับในส่วนของอาคารเรียนอาคารนี้นะครับ ก็ได้ทำการทาสีนะครับ แล้วก็ทำห้องด้านซ้ายและด้านขวา เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องกันเลยครับ ไป อันนี้เป็นโครงการของวุฒิสภานะครับ ซึ่งกรุณามอบงบประมาณให้ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองหนึ่งเนี่ย
อาคารสวยมากครับ
ดำเนินการนะครับ สำหรับห้องนี้นะครับ ก็ทางหน่วยก็ได้ดำเนินการ ลองชมครับปรับปรุงปรับปรุงและก่อสร้างเป็นอาคารเป็นห้องสำหรับให้นักเรียนหรือว่าครูนะครับ ได้ใช้ประโยชน์กันนะครับ สำหรับห้องนี้ก็ประมาณนี้ครับ มีความยาวประมาณสักสิบเมตร กว้างสักห้าเมตรนะครับมาดูห้องถัดไปครับ
ทั้งหมดสองห้องแล้ว
ครับ รางระบายน้ำนะครับก็ก่อสร้างยาวตลอดยาวตลอดสุดตัวอาคารนะครับ เพื่อเป็นการระบายน้ำ น้ำจะได้ไม่ น้ำจะได้ไม่ขังนะครับ เมื่อเวลาที่มีฝนตกปกติ ที่มาก่อนนั้นผมเห็นว่าตรงเนี้ย มีน้ำขัง มีการใช้น้ำจากอาคารนั้นไหลลงมานะครับ ก็เป็นเรื่องนี้เอามาดูห้องนี้ นี่ ห้องนี้ก็มี โต๊ะเก้าอี้ด้วยนะแต่เป็นของทางโรงเรียนห้องห้องนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ ที่เราดำเนินการ จะทำทำเป็นห้องสมุดใช่ไหมครับนี้ โอเค ด้านหลังมีห้องน้ำนะครับทำที่ดำเนินการทำไว้ด้วยนะครับ มาชม
เขียนได้ได้ เดือน แรงเดี๋ยวพี่ลงเดิน
ตรงนี้ก็ต่อขยายนะครับ เพิ่มขึ้นไป
ตรงร้านนี้เนาะ
ใช่ร้านนี้ต่อขยายเพิ่มขึ้นไป ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ที่ได้ทำให้น้องๆได้ใช้ประโยชน์ นักเรียนได้ใช้ประโยชน์ครับ ก็ ลงไปมันจะรกหน่อยนะก็เอาเป็นว่า ดูภาพรวมๆได้เลยครับ อ่ะก็จบ ไปแค่นี้ก่อนนะครับ แนะนำคร่าวๆ
การศึกษาและกองทุน การศึกษาวุฒิภาวะ ที่ได้มอบโครงการที่ดีให้แก่โรงเรียนบ้านทองอินสวนมอญในครั้งนี้ โดยที่
สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ โรงเรียนนะครับโรงเรียน วันนี้มาภารกิจนะครับจะพาดูบรรยากาศ ที่ โรงเรียนสวนมอนทองอินนะครับที่กุมภาวาปีนะครับจังหวัดอุดรธานีเนาะวันนี้มา ภารกิจนะครับก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ เป็น สวัสดีครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศในห้องนะครับ ห้องที่ จะมาส่งมอบนะครับกองทุนการศึกษาของวุฒิสภานะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ สวยมากนะครับ แอร์สองตัวนะครับที่โรงเรียนสวนมอนทองอินนะครับ นี่ ครับก็เป็นบรรยากาศที่โรงเรียนนะครับ ตรงนี้เป็น เกียรติบัตรนะครับ ตู้โชว์เกียรติบัตร ก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศในห้องจะเป็นห้องประชุมเนาะสำหรับวันจริงก็จะมี ผ่านระบบซูมนะครับผ่านระบบซูม ด้วย โควิดนะครับช่วงนี้ด้วยโรค ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ก็จะมีการส่งมอบผ่านระบบซูมนะครับ ทางไกลอินเทอร์เน็ตเนาะที่ทำทำกันเยอะนะครับในทุกวันนี้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับจ่าอ๋อนะครับกำลังงมซาวๆอยู่ กับบทอยู่นะครับ
แห้ง และเจลแอลกอฮอล์ เจล แอลกอฮอล์
พิมพ์บทเนาะให้นักเรียนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องท่านผอ.โรงเรียน
เจลแอลกอฮอล์
ก็จะมีกล้องด้วยนะกล้องวงจรปิด นี่ครับโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่สาม อะไรปะ
เจลแอลกอฮอล์เสร็จโอเค ถึงแอลกอฮอล์ละ โรงเรียน ของเรา มาให้กับโรงเรียน
โรงเรียนของเรา
พร้อม
จะได้มีอุปกรณ์กีฬาไว้แข่งขัน
จะ ได้มี
กำลังแกะ
อุ
แกะตัวหนังสือเสนะครับ
ปกรณ์ กีฬา จะได้มีอุปกรณ์กีฬา
ไว้แข่งขัน
อะไร ไว้แข่งขัน
ถ่ายบรรยากาศการทำงานให้ดูเนาะเป็นเบื้องหลังนะครับเบื้องหลัง
จับเชื้อโควิด
โควิดสิบเก้า
โควิดค่ะ กินได้เลยนี่วะ เก้า เอา ด้วยค่ะ โอ้
จ่าอ๋อเริ่มใส่หัว
ด้วยค่ะ
อ่ะอีกนาทีหนึ่งอีกนาทีหนึ่ง
ด้วยค่ะ
เก็บเบื้องหลังอีกนาทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปอ่านช่วยนะครับ
หนู ขอบ หนูขอขอบคุณ ท่าน
นี่เราแอบถ่ายพี่เอนะครับเบื้องหลังการบินโดรนนะครับ กำลังประกอบอยู่นะครับ
แก้ปัญหา
ตอนนี้กำลังประกอบอยู่
แก้ปัญหาภาพหน่วง
อ๋อกำลังแก้ปัญหานะครับ กำลังแก้ปัญหาภาพหน่วงโอเคเนาะ ประมาณนี้นะบรรยากาศที่โรงเรียนสวนมอนทองอินนะครับอากาศครึ้มมากนะวันนี้ดูท้องฟ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเป็นเบื้องหลังการทำงานนะครับ ของจ่าอ๋อแล้วก็พี่เอนะครับ